คือ project base เนี่ยผมความหมายของผมก็คือว่าพยายาม จำลองเหตุการณ์ที่มันสมจริงมากที่สุดให้นักศึกษาลงไป สัมผัส เหตุการณ์จริงมากที่สุดก็เลยจำลองตรงบนเวทีนะครับออกมาเป็นสตูดิโอเล็กๆแล้วก็ ให้นักศึกษาเนี่ยได้มีส่วนร่วม จากกลุ่มย่อยๆย่อยๆให้เขา ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่หนึ่งผมก็จะเรียกเขาบอกว่าเราขาดเสียงที่เป็นนักร้องเขาก็บอกเขาร้องไม่เป็น เราก็บอกว่า วิชานี้ไม่ได้สอนให้คุณเป็น professional แต่สอนให้คุณรู้จัก เพราะฉะนั้นร้องเป็นไม่เป็นทำได้หมด สอนให้รู้จักวิธีการอัดวัตถุประสงค์ของหัวข้อนี้ก็คือให้ ฟังได้ให้รู้จักเสียงเบาดังต่ำสูงความถี่ช่วงความถี่อย่างเงี้ยครับความถี่ของมนุษย์อยู่ที่เท่าไหร่เราก็ จะซ่อนทฤษฎีลงไปในนั้นเสร็จแล้วพอผ่าน กิจกรรมพวกนี้แล้วเราก็จะบอกว่าวัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยเราต้องการอะไร ช่วงแรกๆนักศึกษาก็จะกังวลมาก เขาจะต้อง ร้องเพลงเก่งถึงขึ้นไปได้เขาจะต้องเล่นกีตาร์เก่งเขาถึงขึ้นไปได้ครับ รายวิชานี้ไม่ได้สอนให้เขาเป็นนักดนตรีแต่สอนให้เขา รู้จักการฟังรู้จัก การ ดู รู้จักการให้เหตุผลแล้วก็วิจารณ์กัน นะครับในหัวข้อนี้ ผลก็ปรากฏว่านักศึกษาก็เริ่ม ชอบตอนแรกก็ต่างคนต่างไม่กล้ายกมือ พอ มีชุดแรกขึ้นไปชุดที่สองเขาบอกว่าผมอยากขึ้นไปบ้างอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มเกิดการแชร์ขึ้นมาบ้าง นะครับ วัตถุประสงค์หลักๆในเรื่องของบทภาพยนตร์ในเรื่องของดนตรีเนี่ยเราจะให้รู้จักคำว่าธีมทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีธีมมีธีมแล้วเราต้องมีคอนเซ็ปต์ นะครับผ่านกิจกรรมพวกนี้ สมุดทำมือเนี่ยหัวข้อนี้นะครับเป็นหัวข้อของศิลปะก่อนที่จะมาสมุดทำมือก็จะมีอาจารย์วินัย ลักษณะของแกก็คือแกจะเน้นบรรยายเพราะฉะนั้นรายวิชาเนี่ย กิจกรรมมันเยอะพอถึงช่วงกลางเราบรรยายประมาณ3ชั่วโมงปรากฏว่าเด็กสนใจมาก เพราะว่าเราสลับกิจกรรมแล้วก็บรรยายทีเดียว3ชั่วโมงเด็กก็สนใจแล้วเด็กก็มาถามเด็กก็เริ่มสัมผัสได้ว่าโอ้ศิลปะมันมีมุมนี้ด้วยเหรอครับ แล้วก็พยายามจะโยงศิลปะเนี่ยเข้ากับสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับเขาอย่าง วิศวโยธา อาจารย์วินัยก็จะพูดถึงเรื่องโครงสร้างพูดถึงเรื่องสถาปัตยกรรมพูดถึงเรื่อง ตึก ที่มันมีมิติของสุนทรียะด้วย เขาก็เริ่มที่จะเข้าไปสัมผัสได้นะครับ ในหัวข้อศิลปะ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็บอกนักศึกษาทำนี้ทำนี้บ่อยเขาทำเขาจะตั้งคำถามมากมาย มันก็มีกลุ่มประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เขาจะตั้งคำถามว่าเขาทำไปทำไม เขาทำไปเพื่ออะไร นักศึกษาที่มาเรียนรายวิชานี้ตอนเริ่มต้นนะครับเขาก็จะบอกว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับผมผมก็ไม่สนใจหรอกแต่ผมพยายามเชื่อมโยงไอ้
ทางด้านนี้ ให้มันเข้ากับ ความเป็นตัวเขา ชีวิตประจำวันเขา
ให้มากที่สุด
เท่าที่จะทำได้ นะครับนี่ก็คืองานเด็กเขาก็ทำ
ปรากฏว่าพอเขาเริ่มจับจุดได้ประมาณกลางเทอม เขาก็ สนุกกับมันเริ่มอินกับมัน อาจารย์จะสังเกตว่าเขาจะเริ่มทำเกินความสามารถ นะครับนับจากจุดนี้ คือเราให้โจทย์ประมาณ สมมุติเราให้โจทย์ไป 50% เขาทำไป 70 80 ถึง 100 แล้วก็ มีตอนเทอมโปรเจกต์ที่ผมให้เขาแสดงออกมาก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่หลับไม่นอนเลยผมก็บอกว่าผมไม่ได้ให้คุณทำขนาดนั้นนะเขาบอกแต่เขา
ทำ บอกเขาสนุกกับมันแล้วก็อยากทำ เทอมโปรเจกต์ที่เพิ่ง
ผ่านไป
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ รู้สึกว่า นักศึกษาเขา ลืมไปแล้ว ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเขามุ่งเฉพาะไอ้ตัวโปรเจกต์นี้อย่างเดียว นะครับก็เป็นลักษณะของ project based
learning
ปัญหาก็คือว่า
ถ้าเกิดเราสอดแทรกเนื้อหา
ไม่ดีเนี่ยมันจะดูเหมือน
ว่า มันไม่มีอะไรเลย
ภายนอกรายวิชาเนี่ย
จะดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเลย
แต่จริงๆ
แล้วเราวางแผน
เรามีทฤษฎี
เรามี
หนังสือเรามี
หลักการที่วางไว้
แต่เราไม่ได้บอกนักศึกษา
แต่เราพยายาม หา
กิจกรรม ที่มัน
จะสอดคล้องกับ
วัตถุประสงค์ที่เราวาง
ไว้
และสุดท้ายเราก็จะมาสะท้อนการเรียนรู้ว่า นักศึกษาเนี่ยจับได้หรือเปล่า เราจะไม่บอกนักศึกษาว่า
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราวางอะไรไว้
แต่ว่ามีส่วน
ผมว่ามากกว่า 50% ตอนนี้เริ่ม
สะท้อนมาให้ผมฟังแล้วเขาบอกว่า
เขาเริ่มรู้แล้วว่าอาจารย์กำลังจะหมายถึงอะไร
แล้วเราก็เหลือ
วันศุกร์เนี่ยวันสุดท้าย ที่เราจะ ให้เปิดให้นักศึกษาสะท้อนการเรียนรู้แล้วก็จะเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อที่จะไปปรับปรุงต่อไปส่วนใหญ่แล้วจากเทอมที่ผ่านมา ช่วงประมาณเดือนแรกๆเขาจะบ่นแล้วเขาก็จะไม่รู้แล้วเขาก็จะไม่ค่อยสนใจว่า อาจารย์ต้องการให้เขาทำอะไรเขาจับไม่ได้เขาไม่รู้พอหลังจากเดือนกว่าๆผ่านไปเนี่ย เริ่มปะติดปะต่อภาพได้แล้วเพราะว่ารายวิชาเนี่ยมันจะเหมือนจิ๊กซอว์ครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นโมดูลเล็กๆเป็น เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กัน มันจะมีความเชื่อมโยงกันทุกชิ้นเลยแล้วไอ้ชิ้นเล็กๆเนี่ย มันเชื่อมโยงชิ้นใหญ่ที่สุดคือ term project เพราะฉะนั้นใน term project เนี่ยมันจะมีทุกมิติที่ ของชิ้นเล็กๆครับ อาจารย์พอนึกภาพออกนะครับ ของชิ้นเล็กๆออกมานะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาจะเริ่มรู้แล้วว่า ไอ้ชิ้นเล็กๆเนี่ยมันไปต่อชิ้นใหญ่พอกลางเทอมปุ๊บเนี่ย เขาจะมีสมาธิมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ความร่วมมือของนักศึกษา เพราะว่าเราบีบด้วยตัวโปรเจกต์แต่เราไม่ได้ไปบังคับว่าถ้าคุณไม่เข้านะเดี๋ยวจะ recheck อย่างนู้นอย่างนี้แต่ก็จะมี ในสังคมใหญ่ปกติมันต้องมีอยู่แล้วแต่มันน้อย มันน้อยครับ น้อยจริงๆแต่ว่ามันก็มีแล้วก็ ปัญหาที่ผมพบก็คือว่าผมยังแก้ปัญหาเรื่องเด็กมาสายไม่ได้ ครับถ้าอาจารย์มีข้อแนะนำอะไร
ผมเคยสอนวิชา GEN ตัวหนึ่งแล้วผมก็มีปัญหาว่าเด็กค่อนข้างที่จะ inactive
ครับ
อาจจะเป็นด้วยกลยุทธ์ที่ดีไซน์มาไม่เหมาะกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า เวลาเราสั่งงานไปมันเป็นงานกลุ่มอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เด็กก็จะ feedback กลับมาว่าเพื่อนบางคนไม่ทำสุดท้ายมันเสียบรรยากาศแล้วพอมานั่งเจอกันในห้องเรียนปุ๊บมันก็จะกินแหนงแคลงใจกันเนาะเพื่อนในกลุ่มมันก็จะทำให้ภาพอบรม ไปไม่พร้อมกันแล้วมันก็ inactive ไปโดยปริยายบรรยากาศก็จะไปโดยปริยายอาจารย์เจอบรรยากาศนี้ไหมครับ
เจอครับเจอครับเจอช่วงแรกช่วงเทอมแรกสองเทอมแรกประมาณเทอมที่สามเทอมที่สี่
แล้วแก้อย่างไร
เออ แทบจะไม่มีแล้วผมถามตัวนักศึกษาด้วย มีเพื่อนที่ไม่มาซ้อมไหมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่ามีบ้างก็บอกคุณยอมรับได้ไหม ก็บอกว่ายอมรับได้ทำไมถึงยอมรับได้เขาบอกว่าเขา มาบอกว่าเขาจะไม่มาซ้อมแต่เขาขอทำหน้าที่อื่นเขาแทนอะไรเงี้ยมันเริ่มเกิดการแชร์กันในกลุ่มเล็กๆโดยที่ อาจารย์เนี่ย ไม่ได้ลงไปตรวจไปอะไรมากแต่พยายามไป consult เขาว่า มันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วมันเหมือนกับ เป็นกิจกรรมเขาเองอะครับพยายามทำให้เป็นกิจกรรมของเด็กๆเองแล้วก็เด็กๆก็จะรู้สึกว่า เขาต้องทำสิ่งนั้นจริงๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเกิดผมมีความรู้สึกว่าถ้าเขาคิดว่า มันเป็นหน้าที่ถูกสั่งมาเนี่ย มันจะมีแบบว่าแรงต้านหน่อยๆ
ผมอยากจะยกตัวอย่างกิจกรรมที่เราทำในเจนตัวอื่นๆนะครับ ซึ่ง วิชาหลักของเราก็จะมีอยู่หลายๆตัวมีอยู่5ตัวนะครับ ซึ่งผมจะขอพูดตัวที่ อาจารย์สุทธิพงศ์พูดไม่ได้พูดไปแล้วยังไม่ได้พูด แล้วก็ที่อาจารย์วรงค์ยังไม่ได้พูดแล้วกันนะครับ มันก็จะเหลือประมาณ3ตัว เดี๋ยวขอเริ่มด้วยตัวจะขอไม่เรียงลำดับไปตามที่เด็กจะต้องเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มด้วยตัวแรก ตัวแรกคือตัว 121 ที่ผมจะพูดนะครับ 121 จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ แก้ปัญหากระบวนการในการแก้ปัญหานะครับ ซึ่ง ลักษณะของการเรียนในกระบวนการการแก้ปัญหาเนี่ย มันจะมีทฤษฎีของมันอยู่ แต่ว่าในการเรียนการสอนเนี่ยเราจะเอาทฤษฎีไปแอบไว้ข้างหลัง โดยที่เราจะนำกิจกรรมเข้ามานำทีนี้นี่คือกระบวนการแรกในการแก้ปัญหาสำหรับวิชานี้ ก็คือการตั้งคำถามให้ได้ก่อน หลังจากนั้นกลไกในการแสวงหาคำตอบมันจะเริ่มตามมา มันก็จะเป็นบทเรียนต่อๆไปในอาทิตย์ถัดๆไป นี่คือกระบวนการแรกที่เราใช้กับวิชา 121 นี่คือชื่อวิชานะครับ 121 เป็นวิชา Learning and Problem Solving ก็คือทักษะการเรียนรู้และการแก้ปัญหา ซึ่งแน่นอนว่าทักษะเนี่ยถ้าเราเอามาอธิบายเป็นการเลคเชอร์ เด็กก็จะจำได้แค่ในห้อง แต่หลังจากออกไปแล้วไอ้ตรงนี้มันจะถูกลืมไปอย่างแน่นอน ถ้าเราไม่ได้ผ่านการฝึกฝน เพราะฉะนั้นเราเลยเอามาให้ฝึกเลย ฝึกโดยการทำจากกิจกรรมที่เป็นปฏิบัตินะครับ นี่คือกระบวนการทั้งหมดนะครับ ที่ผมพูดตรงเมื่อกี้ก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนของสีแดงกับสี ค่อนๆไปทางสีส้มก็คือเราเริ่มจากการระบุก่อนว่าปัญหาที่เราเจอมันมีอะไรบ้าง ซึ่งมันเป็นกระบวนการเริ่มต้นของการ ค้นหาทางในการแก้ปัญหา ซึ่งในแต่ละช่วงเราก็จะเรียนในเรื่องของ ลำดับถัดๆไป แล้วเราก็จะมีกิจกรรมเข้ามาเสริม วิชาต่อไปจะเป็นจริงๆวิชานี้จะมาเป็นวิชาแรกนะครับ ก็คือวิชา Gen 111 ซึ่งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ethics เรื่องของจริยศาสตร์นะครับ วิธีในการสอนก็คือ จะมีเชิงโปรเจกต์ ถ้าอาจารย์คุ้นเคยกับวิชาของสังคมวิชาหนึ่งก็คือวิชาโครงงาน ที่ assign ให้เด็ก ลงไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อไปทำประโยชน์ วิชานี้ก็คือเนื้อหาจะใกล้เคียงกัน ก็คือจะมีโปรเจกต์รูปแบบเดียวกันนะครับ ในขณะที่ในการสอน ก็คือเราก็จะเชิญวิทยากรที่ เป็น ช่วยกระตุ้นในเรื่องของการแรงบันดาลใจในการสร้าง สิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ ส่วนวิชาถัดไปจะเป็นวิชา Gen 351 นะครับ จะเป็นวิชาที่ไปทางด้านบริหาร ซึ่งอันเนี้ยเด็กที่จะเข้ามาในวิชานี้จะเป็นเด็กช่วงปี 3 ก็คือเขาใกล้จะต้องออกไปทำงานจริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีวิชานี้มารองรับก็คือการบริหารจัดการยุคใหม่และภาวะผู้นำก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ management แล้วก็ leadership สองด้านนะครับ ซึ่งในการแบ่งวิธีการเรียนการสอนวิชานี้เราจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือด้านขององค์ความรู้ที่จะต้องใส่ไปแน่ๆเหมือนทุกวิชานะครับ แต่จะไปสอดแทรกอยู่ในกิจกรรมต่างๆ อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของ Final Project ตัว Term Project ก็คือเราให้เขาทำมันจะออกมาคล้ายๆ บริษัทจำลอง ซึ่งอยู่บนกระดาษก็คือให้เขาเขียนแผนทุกอย่างเอาไว้บนกระดาษหมดเลย คือแผนการดำเนินธุรกิจ concept ของธุรกิจ แล้วก็วางจำนวนวางว่าจะต้องมีคนทำหน้าที่อะไรบ้างในองค์กร แล้วก็จะมีโครงการอะไรเกิดขึ้นบ้างในองค์กร แต่ว่าเราจะไม่ได้ให้เขาออกมาทำจริง ๆ ตรงนี้เนื่องจากเวลามีจำกัด แล้วก็ห้องเรียนค่อนข้างเป็นห้องเรียนใหญ่นะครับ ดูแลให้ทั่วถึงค่อนข้างยาก แล้วก็เราจะมีในส่วนของการสร้าง leadership แล้วก็เป็น self management นะครับซึ่งเราจะแยกอันนี้ออกจากกัน แล้วก็จับเข้ามารวมเข้ามาหากันอีกทีในกิจกรรมต่างๆ ที่จะสร้างให้เกิดขึ้นในวิชานี้